สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะพาชมตลาดแลงนะคะ เดี๋ยวไปดูเนาะว่าได้อะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูเลาะดูเห็ดกัน
กระเป๋าเงิน
สวัสดีค่ะหรือยัง
สวัสดีค่ะ
ไปค่ะ ไปเลาะดูตลาดแลงฝั่งนู้นก่อนนะคะ <coughs> ตลาดหนองมะแดงค่ะ คนก็เยอะอยู่พี่น้อง พลุกพล่านอยู่ ไข่ไก่เราหมด เดี๋ยวเราค่อยมาเอา ไปซื้อไข่โลตัสก็ได้นะ เดินเลี้ยวซ้ายก่อนไปฝั่งนู้น บรรยากาศตลาดสดหนองมะแดงตอนเย็นนะคะ มีปิ้งปลาเค็งนะพี่น้อง ปลาเค็งปลาก็สิบืนน้ำวะ ผักต่างๆ นะคะ เห็ดก็มีว่ะ กับข้าวเจ้านั้นก็ไม่มาขาย ของกินเป็นของกินพื้นถิ่นนะฮะ หอยอย่างเงี้ย เกษตร กบก็ต้องอยากกินกระดอกกระเดียดอกกบนะฮะ เห็ด สงสารมัน เห็ด 3 ถุง 100 เห็ดละโงกบานนะครับ ปลา
ปลาบู
ปลาบู
ปลาบูพญานาคกินบ่
บ่กิน มีปลาต่างๆ นะ กล้วย โอ้ย ปูเอ ปู
ปูดอง ปูดอง
ปูดองหรือปูอะไรอะครับ
เอาปู
ดอง อันนี้ย่างค่ะ
เอาย่างครับ
เอา 3 ไม้ 50 ไหมคะ
เอา
เอา 3 ไม้ 50 แล้วก็เอาดองนะ
จ้า
มื้อนั้นยายกุ้งดองให้ก็ไม่ได้เอาไป
สองสาม
เอาไปเยอะๆ เลย เอาไปใส่โถไว้ ถ้าชอบกินอ่ะ
อันนี้ถุงละจักบาท
ถุงละ 10 บาทจ้ะ
เอาเบิด
ลดบ่แม่
เอาใส่ขวดแล้วก็แช่ตู้เย็น
ซ้ำเท่าไหร่ ลดให้หนูได้ไหม
เอาเห็ดขม
นี่เลยค่ะ
จ้ะ
เอา 6 5 เนาะ 6 ถุง 50 บาทเนาะ
อ่า
เอานี้ไหม ด้วยไหม
ไม่เอา เอา 6 ถุง 50
จ้ะ
เข่าแท้
6 ถุง 50เอาอีก3 ถุงนั้นเป็น70ได้ไหม
ดอกอีกแล้ว
อ๋อได้ค่ะ
อ่ะ7เป็น70เนาะ <coughs> ปูดองค่ะเอาไปใส่ถั่วไว้กินนะคะเพราะว่าปูเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีเนาะมีแต่พยา นะฮะ
เอาไปแกะใส่กระโปรงทีนึงนะคะแต่ตู้เย็นฟิตไว้เลยนะ
ใส่กระปุกดองไว้เฉยๆก็ได้มั้ง
ไอ้นี่ก็เห็นละโงกไข่
ใจเย็นๆไม่ต้องรีบ อันนี้เอาไปเฮ็ดจังไหนกินในแก้วติ
เจ้าก็ได้แกะกินกับส้มตำก็ได้จ้ะเพราะว่าหนึ่งเราเขามาย่างเช่นนึงมันสุกแล้วจ้ะ
2 3อันนี้ปูนะฮะ ปูถ่ายรูปปูให้หน่อยจะเอาลง YouTube แคปปูให้หน่อย
แป๊บนึงเด้อจ้าจะฝากใส่ถุง
จ้า
คือวันนี้ลด50ป่ะ
เอาได้ค่ะ
พี่จะฝาก
เออหมดเนี่ย50อันนี้ก็70 เนาะ
เพราะว่าเหมาให้แม่แล้วแม่
เออหนูเหมา
เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ
จ้า ถ่ายรูปใช่ไหมเนี่ย
ใช่เราถ่ายรูปเนี่ยค่ะอาหารพื้นบ้าน
ไม่ต้องถ่ายแม่ค้าก็ได้แม่ค้าขี้เหร่
<laughs> นี่แม่ค้าสวยค่ะ <chuckles>
เอาในนี่มันคือว่าเหลือง
ถ่ายดีๆหน้าชัดหลังเบลอเอารูปเดียวพอเร็วๆรีบถ่าย <coughs> ปูนะคะอันนี้
จ้าจักบาท
70บอก
อันนี้ห้าอันนี้ลูกขอแม่อีก20ใช่ไหม
เป็น70 70บวก50เป็นเท่าไหร่จ่ายเงิน
จ้า
120
120อันนี้ไปติดตู้เย็นไว้สักอันสิเนี่ยผัดใส่ไข่
เอาอันสวยๆไหมคะ
ฮะ
สวยๆก็มีเอาไหม
นี่เด็ก สวยๆอยู่ข้างหน้า
อันเท่าไหร่เนี่ย
10 บาทจ้า
บอกมุ้งอยู่ครับ
อันนี้ก็ไม่สวยก็10 บาทเหมือนกัน
ไม่เป็นไรเอาอันนี้มันก็กินเหมือนกันขี้ออกมาเหมือนกัน <chuckles>
ต้องแล้วค่ะ
นี่ถุงนี่
ไม่เอาอันนั้นแล้ว
มาหาเลย
เหมือนกัน
กินบ่กินเลยเอาลูก
70กับ50เป็น
120
120นะคะ120
103
อันนี้แม่แถมนะลูกนะ
โอ้ขอบคุณค่ะ แถมเบิร์ด
104เอาวางไว้นี่ก่อนเดี๋ยวหนูมาเอาได้ไหม
โอเคค่ะ
หนูฝากได้บ่
หนูขอเดินก่อน
ฝากได้ค่ะอย่าลืมนะคะ
ฝากได้บ่ อ่ะ1,300,000
อันนี้อะไรเนี่ย
โอเค อันนี้เห็ดค่ะเห็ดขม
อันนี้คือเจ้าของ
อย่าลืมนะคะ
จ้าซื้อผัก
หรือจะเอาไปก้อย
จ้าไม่ลืมไม่ลืมค่ะเดี๋ยวเดินไปตรงนี้มันก็ไม่มีเยอะเดี๋ยวเดินไปฝั่งนู้นอีกก่อน
จ้าจ้า
ดูของกินตลาดนะฮะ ว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวหนูฝากก่อนนะเดี๋ยวหนูมาเอา
ค่ะ
นะฮะ
ถุงละ10 บาท ขายแค่
ซื้อของซื้อไปเยอะๆถ้าจะเอาไปนี่เอาไปหลายๆถุงเอาไปใส่โถ
ไม่ อยู่บ้านก็มีเต็มเลย
เจ๊ไม่ลงหรอ
แล้วบ่ได้นั่น หัว
<chuckles>
ฝากในอยด้วยจ้า ฝากหน่อยนะ
อย่าใจร้ายละจ้าให้ฝากแน่ ง่ายก่อน
เฮ็ดละโงก
ผักกันจองนะฮะผักเต็มเลยนะฮะเห็ดละโงกอุ้ยเอานี้ไปกินหน่อยเธอเอาสักอัน นี่
ถุงละ10
จ้าถุงละ10 บาทจ้า
เอาสักถุงหน่อย หมากมะระขี้นกนะฮะถุงละ 10 เนาะ
สามารถ 20ได้จ้ะ
เอาบักทั่วน้ำแน่
เอาไปตำ ปลูกเองมาจากมะถั่ว
จ้า
แม่ปลูกเองเลย
มะถั่วนะคะผักกันจองเด้อ
มัดละ10 บาทสามารถ20ได้
ไม่เอาไปทีละมัดก็พอเดี๋ยวกินไม่หมดหรอก
โอ้ยเดี๋ยว
ปลูกเองไม่ใส่สารเคมีแต่ใส่ปุ๋ยเยอะ
ปลูกเองจะซ้อแม่หลายปุ๋ยมันแพง
<laughs> อันนี้ใส่ให้หนูหน่อย
30 บาท
<laughs> ฮะ
จ่ายแล้วเนาะ10 บาทเนาะ
อันนั้นใกล้แล้ว
แม่ลืม
อ่ะ
ไปเดินต่อฝั่งนู้น แล้วเดินต่อเอ้ยเดี๋ยวค่อยมาซื้อกับข้าวตรงนี้
สั่งไว้ได้ไหมเดี๋ยว
ไม่เดินไปดูก่อนนาดูฝั่งนี้ก่อน ปิ้งปลาอย่างนะ
มันลด
นี่ปลาโหลดบ่
มันลด
บ่มีค่ะนี่แต่ปลาขาว
<laughs> มีแต่ปลาขาว
มันลดฟังนั้นมีบ่วะ
ยางไปฟังพุ่น ไปย่างไปฟังพุ่น
เดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึง
ไปซื้อหมูสัก100พรุ่งนี้เอาไปเก็บเห็ด เดี๋ยวไปย่อฟังนู่นมึงแต่ว่ามีแนวไปต่อเอาบ่ ตลาดหนองบัวแดงนะคะยามค่ำค่ะ เนี่ยผักเอาไปนั้นไปให้ลวกหน่อย ซ้ายมือเนี่ย อ่ะ เอาไปสัก3 กรัมเอาไปติดบ้านไว้อันนี้เอิญผักยังจ๊ะ
อันผักกาดฮ่องเต้
ผักกาดฮ่องเต้สัก3 กรัม
จักบาทจ้า
กำละ10ละ
10 ล้าน จ้า
ฮ่องเต้กวางตุ้งกวางตุ้งฮ่องเต้
กระเจี๊ยบถุงจากบาทครับ
20
เอาไหม
อลังการเลย
บักแตงเนาะเอาบักแตงกอง
เอาแตงกองจากบาทแม่
เช้าหนึ่ง
เอากองนี่ให้ผมนะ ลูกใหญ่ๆกับแตงกวา รับมาบ่แม่
ซื้อมา
ซื้อมา ฝั่งนู้นไม่มีอะไรแล้วมั้ง
ไอ้เจี๊ยบมันก็20
นี่ค่ะตลาด
กระเจี๊ยบก็เอาเลย
มี3 ลูก20
อยู่บ้านได้หลายอยู่แม่ เป็นให้พอ <laughs> อันนี้หมักลิ้นฟ้าแต่พี่น้องกินเป็นบ่
เป็น 50
นำลูก20
ย้าย
50ทอน50ค่ะ
จ้า
ขายดีบ่แม่เงียบบ่
ไม่ได้ขายจ้า
จ้ะ ไปเดินกลับ เราไปสั่งกับข้าวกันตอนเย็นด้วยอันนี้ซื้อผักไปไว้ติดบ้านนะครับติดตู้เย็นเนาะกินส้มตำกินพวกแจ่วพวกอะไรอย่างเงี้ย มื้อสิไปเก็บเห็ดเด้อพี่น้อง เดินต่อค่ะ บรรยากาศความวุ่นวายของตลาดนะคะ หนองบัวแดง แล้วคุณก็เป็นบขสพี่น้องคนนะ คนมุงเยอะจัง เอาอันนี้ หมูหน่อยสัก10ไม้ เอาไปพรุ่งนี้กินกับข้าว เหลือไหมล่ะ
เอาหมูอร่อยนึง
แล้วแถมให้อยู่ด้วยฉันเคยซื้อแล้วอยู่ หมูแดดเดียวมื้ออื่นพี่น้องสิไปเก็บเห็ดน้ำเพิ่นกันไปม่วนปลาจะไปถ่ายช่อง YouTube นะคะ <laughs> ถ่ายลงค่ะ ได้บ่ได้นั่นอีกเรื่องนึง ไปม่วนอย่างเดียว เจ้านั้นคนซื้อกับข้าวเยอะจัง
เดี๋ยวของหวานแกก็มีไข่ขี้หมูกรีดมั้ยนี่
เต้าส่วนปะไปดูว่ามีอะไรกินบ้าง ไม่ต้องทำหรอกอาหาร กินแล้วก็นอน
ตบบัก
แกแถมให้ แกน่ารัก
<laughs>
จริง
ขอบคุณมากค่ะ
ขายดีแล้วเนี่ยหมดแล้วเนี่ย
จ้า12แถมสองไม้
ขอบคุณมากค่ะ
น่ารักมาก
ใส่ถุงใหญ่นะ
แม่ค้าสวยน่ารักแถมให้ด้วยนะคะ2ไม้ อยู่ตรงเนี้ยค่ะ เยื้องๆบขส.หนองบัวแดงเนาะแกขายหมูแดดเดียวนะฮะ
แต่เดียวนะ
ไปทางนู้นต่อ
ออกมาไม่รู้รถติดต่ำเลยนะ
เจ้านี้ คือคนมุงเยอะมากค่ะ อาหารร้านนี้อร่อยครับ
เอา
เหมือนเราจะต้องต่อคิว เพราะว่าคนเยอะมาก <laughs>
สั่งไปได้บ่แม่
ยืนรอนี่แหละ ยืนรอแกนี่แหละ ไปยืนรอเลย แถวอยู่ตรงไหนอะครับ อ่ะ มันจะไม่ได้กำไรได้แถมเยอะนะแม่ค้า นี่ครับ ตรงนั้นมีอาหารนะแกน่าทำแกงแล้วก็ทำเต้าส่วน
เดินมาเรื่อยๆ
เดี๋ยวต่อฟังคุณ
อ้าวเหรอ เรา
ต่อจากซ้ายเนี่ยค่ะ
ขอโทษครับ เดี๋ยวต้องต่อแถวค่ะ
เอาแกงอันนี้ให้ฉันด้วยนะ ปลาแต่ว่าเป็นปลา
เดี๋ยวผมต่อแถวซื้ออาหารก่อนนะครับผมเดี๋ยวก็ คลิปนี้ขอลาไปก่อนเนาะฝากกดติดตามช่อง Pos A Channel ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ